ค่ะตรงจุดนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงนะคะที่เห็นตรงด้านหน้านี้นะคะ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นแม่น้ำมูลค่ะ ซึ่งมันเป็นจุดบรรจบกันระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงนะคะ เกิดเป็นแม่น้ำสองสีค่ะ ตรงจุดนี้นะคะเป็นจุดที่มีบรรยากาศดีมากค่ะ ประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนั้นนะคะ เป็นจุดที่ทุกคนนั้นสามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์บริเวณนี้ได้อย่างชัดเจนค่ะ แม่น้ำโขงนั้นถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักนะคะของการกั้นระหว่างพรมแดนไทยกับประเทศลาวนะคะ ในฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทยนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านนู้นที่มีลักษณะเหมือนภูเขานั้นจะเป็นฝั่งประเทศลาวค่ะ ด้านนี้จะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ค่ะซึ่งตรง ค่ะซึ่งตรงจุดนี้นะคะก็เป็นที่ตั้งนะคะของวัดถ้ำคูหาสวรรค์ค่ะ ซึ่งมีระฆังนะคะองค์ใหญ่มากเลยนะคะ ติดกับริมแม่น้ำโขงค่ะ จะมีจุดชมวิวนะคะที่ชัดเจนเห็นแม่น้ำสองสีบรรจบกันนะคะ คือแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลค่ะ และมองเห็นฝั่งลาวด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบวัดนะคะ กล้องให้ชมวิวด้วยนะคะ เป็นกล้องส่องทางไกลค่ะ